จังหวัดอุทัยธานี ป้าเห็นหมาที่บ้านเห่าแปลกที่แท้พบงูจงอางใหญ่ซุกอยู่ในห้องเก็บของ วิ่งแทบไม่ทัน เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น แจ้งหมอบีชำนาญการนั้นมาจับ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา กู้ภัยอุทัยธานีจุดบ้านไร่ ประสานกู้ภัยอุทัยธานีจุดเมืองสาวสอง ชื่อบี หรือหมอบี ที่ชำนาญเก่งในด้านการจับงูจงอาง หรืออสรพิษร้าย หลังจากที่ได้รับแจ้งจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ที่ แปด บ้านหนองปรือ ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้พบกับเจ้าของบ้านชื่อนาง สนง คนทา อายุ ห้าสิบแปด ปี ที่กำลังยืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับ พร้อมกับอุปกรณ์ตะขอและไม้บ่วงเพื่อจับงู ขณะที่งูกำลังซุกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ พบเป็นงูจงอางมีความยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตร หลังจากนั้นกู้ภัยได้ใช้บ่วงจับงูสำเร็จ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามป้าเจ้าของบ้านชื่อนางสนงคนทาได้เล่าให้ฟังว่า ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ประมาณเวลาสามทุ่ม ได้ยินเสียงหมาเห่าดังผิดปกติ จึงได้เดินถือไฟฉายมาส่องดูที่ห้องเก็บของ เห็นลายคล้ายงู จึงรีบเข้าบ้าน พอรุ่งเช้าก็เดินมาดูที่ห้องเก็บของอีกรอบ ก็ไม่เห็น ล่าสุดน้าที่บ้านขออภัยครับ ล่าสุดน้ำที่บ้านไม่ไหล ตนเองจึงได้เข้าไปที่ห้องเก็บของอีกรอบ เพื่อจะไปไขก๊อกน้ำหรือนำก๊อกน้ำมาเปลี่ยน จังหวะนั้นเปิดประตูเข้าไปเจองูจงอางโผล่หัวขึ้นมา ตกใจวิ่งแทบไม่ทัน เกิดมาไม่เคยเห็นงูจงอางตัวเป็นๆใหญ่อย่างนี้ นิวส์ ยี่สิบสี่ ภาวินีศรีอนันต์ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน